สำหรับช่วงรอบด้านบ้านเราแอร์ราชบุรีในวันนี้ค่ะ พาคุณผู้ชมไปพบกับสวนมะพร้าวต้นแบบที่ได้ฟื้นฟูด้วยวิถีเกษตรอินทรีย์ จนสามารถให้ผลผลิตได้ตลอดทั้งปีค่ะ แล้วก็ลดวิกฤตมะพร้าวขาดคอ ในพื้นที่หมู่ที่ สี่ตำบลประสาทสิทธิ์อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี สวนมะพร้าวขนาด ยี่สิบ กว่าไร่ในพื้นที่หมู่ที่ สี่ ตำบลประสาทสิทธิ์ อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีแห่งนี้ เป็นของคุณลุงจิตรพล อัมพวพลิน และครอบครัว ซึ่งถือเป็นสวนมะพร้าวต้นแบบที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยมีเป้าหมายหลักคือการทำอย่างไรให้มะพร้าวน้ำหอมมีผลดก และให้ผลผลิตตลอดทั้งปี ปราศจากวิกฤตมะพร้าวขาดคอที่มักจะเกิดขึ้นกับเกษตรกรส่วนใหญ่ โดยคุณลุงจิตรพล อัมพวพลิน หรือว่าคุณลุงใหญ่เจ้าของสวนได้เล่าว่า แต่เดิมสวนมะพร้าวแห่งนี้ได้ใช้สารเคมีเป็นหลัก ทั้งใช้ฆ่าหญ้าและกำจัดแมลง แต่หลังจากได้เข้าร่วมโครงการเกษตรอินทรีย์ จึงได้ตัดสินใจเปลี่ยนวิธีการจัดการสวนแบบดั้งเดิม ไปสู่รูปแบบการฟื้นฟูด้วยเกษตรอินทรีย์ โดยการเลิกใช้สารเคมีเพื่อนำความเป็นธรรมชาติกลับคืนมา ซึ่งเริ่มจากการปรับปรุงบำรุงดินด้วยการผลิตปุ๋ยหมัก ปุ๋ยฮอร์โมน น้ำหมักจุลินทรีย์จากปลานมและไข่ รวมทั้งพืชผักผลไม้ที่ปลูกไว้ภายในสวน มาช่วยในการบำรุงดินให้มีความอุดมสมบูรณ์ อันทำให้ต้นมะพร้าวมีความแข็งแรง ผลดกและออกผลอย่างสม่ำเสมอ ตลอดจนการผลิตสารชีวพันธุ์จากเชื้อบิวเรียและเชื้อราไตรโคโรมา มาใช้ในการควบคุมศัตรูพืช ทำให้ศัตรูพืชลดน้อยลง และการปล่อยแตนเบียบาครอน เพื่อกำจัดแมลงศัตรูมะพร้าว อาทิหนอนหัวดำและแมลงดำน้ำ ที่มักจะสร้างปัญหาให้กับเกษตรกรชาวสวนมะพร้าวเป็นอย่างมาก ตลอดจนการหมั่นรดน้ำต้นมะพร้าว ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะต้องทำอย่างสม่ำเสมอ
อาสวนของผมอ่ะแต่เดิมนะฮะก่อนที่จะเปลี่ยน ดูแลให้ให้ดีอย่างเนี้ย เดิมอ่ะ ฉีดยาหญ้าอย่างเดียว ถ้าเก็บ ทุกอย่างอ่ะตัด ไม่ให้เหลือ แล้วก็ไม่ได้ปลูกอะไรแบบนี้ พอ เข้าโครงการเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ ก็เลยมีการจัด จัดจัดแจงให้ดีขึ้น ดินนี่เราก็เริ่ม ไม่เลิกฉีดยาหญ้าทั้งเป็นปีๆนะครับ พวกเคมี ซึ่งแต่เดิมเราก็ใช้พวก เคมีทางวิทยาศาสตร์ เช่นยาฆ่า ยาฆ่าแมลงต่างๆ ปัจจุบันนี้เราก็ไม่ใช้เลย เราก็จะมาดูแลเรื่องดินเราก็ต้องเอาไปตรวจสอบก่อน ว่าดินเราเป็นกรดเป็นด่างไงมีธาตุอาหารอย่างไรบ้าง หลังจากนั้นเรารู้ เราก็ เริ่มทำ น้ำหมัก ชีวภาพต่างๆฮอร์โมนต่างๆขึ้นมา น้ำหมักของเราก็มีพวกน้ำหมักปลา น้ำหมักนมน้ำหมักไข่ น้ำหมักผลไม้ สิ่งเหล่านี้ มันจะบำรุง ให้ต้นพืชแข็งแรงขึ้นและมีผลผลิตดีขึ้น จากน้ำหมักไม่พอจะเจอพวกแมลง แมลงนี่ เราก็ใช้ ไม่ใช้สารเคมี เช่นไซเปอร์หรือแลนเนตต่างๆเราไม่ใช้แล้วเลิกใช้ทั้งหมด กลับมาใช้ชีวภัณฑ์เช่นบิวเรีย เมทาลิเซียม บีที แล้วก็ไตโคเดอร์มาหรือบาซิลัส ทุกอย่างมันก็คุมได้หมดแหละ มันก็ทำให้ต้นไม้นี่แข็งแรงขึ้น ไม่ต้องถูกพวกสารเคมีมาทำลาย ให้ต้นไม้นี่อ่อนแอ เพราะว่าทุกอย่างที่เราทำไปเนี่ยมันเป็นพวกบำรุงทั้งทั้งนั้นเลย ทำให้ รากดีขึ้น รากดีขึ้นใส่ ธาตุอาหาร ได้ประหยัดขึ้น เพราะเราสามารถที่จะ ให้สารอาหารตัวไหนมากตัวไหนน้อย ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อต้นไม้ไง หลังจากนั้นเราก็จะฉีดชีวภัณฑ์ทุก แรกๆเนี่ยสามวันห้าวันเจ็ดวัน ปัจจุบันนี้ เราฉีด ห่างมาอีกยี่สิบวัน เพราะว่ามันควบคุมได้เกือบหมดทั้งหมดแหละ ถึงแม้จะมีบางส่วนที่เสียเสียหายไปบ้างแต่ ไม่เสียหายแบบเสียเสียหายทางเศรษฐกิจ เราจะมีผลผลิตเก็บทุกๆเดือน ก็ถือว่า ผลผลิตของเรา น่าพอใจอ่ะ ซึ่งบางส่วนเนี่ยเขาเก็บได้ ไม่ถึงร้อย หรือร้อยแต่เราเก็บเป็นพันๆลูกขึ้นไปอ่ะ ซึ่งราคามันก็ช่วยให้เรามีรายได้เลี้ยงตัวอยู่รอด
และนอกจากการบริหารจัดการภายในสวนอย่างเป็นระบบแล้ว ทางสวนยังเลี้ยงชันโรงในการช่วยผสมเกสรของดอกมะพร้าวทำให้ได้สายพันธุ์มะพร้าวที่สมบูรณ์และมีลูกดกมากยิ่งขึ้น โดยคุณลุงได้เล่าว่าเดิมได้เลี้ยงชันโรงไว้ภายในสวนประมาณ ยี่สิบ รัง แต่ก็ลดลงเหลือเพียงแค่หนึ่งรัง เนื่องจากใช้สารเคมีทำให้ชันโรงหนีตายย้ายไปอยู่ที่อื่นจนในปัจจุบันทางสวนได้เลิกใช้สารเคมีอย่างถาวร ทำให้ชันโรงที่เหลือเพียงแค่หนึ่งรังนั้น สามารถต่อรังกันเองจนมีชันโรงเพิ่มขึ้นเป็นห้ารัง นั่นคือหมายถึงตัวชี้วัดว่าระบบนิเวศภายในสวนได้กลับมาดียิ่งขึ้น และนอกจากนี้ยังมีการนำใบต่างเหรียญมาปลูกไว้ตามร่องมะพร้าว เพราะด้วยคุณสมบัติของใบต่างเหรียญจะเจริญเติบโตในแนวราบ โตเร็ว ระบบรากตื้น ทนร่มและทนต่อการเหยียบย่ำได้ดี ทำให้สามารถควบคุมวัชพืช ลดปัญหาการพังทลายของหน้าดิน ปรับปรุงคุณภาพและรักษาความชุ่มชื้นของดิน ทำให้รากมะพร้าวน้ำหอมมีการเจริญเติบโตที่ดี สามารถดูดอาหารทั้งที่มีอยู่เดิมตามธรรมชาติ และที่ได้เพิ่มเติมลงไปสู่ดินและยังสามารถสร้างอาชีพเสริมให้กับคุณลุงและครอบครัวได้มีรายได้อีกทางหนึ่งด้วย นั่นคือการนำใบต่างเหรียญมาเพาะใส่กระบะ ส่งจำหน่ายให้กับบริษัทที่มารับซื้อมะพร้าว และขายให้กับกลุ่มประชาชนทั่วไปที่สนใจในราคาถาดละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
เดิมแต่ใบเมื่อเราไม่ได้ปลูกใบต่างเหรียญนะฮะหลังจากเราเข้าประเภท เกษตรอินทรีย์ เขาก็นำใบต่างเหลียงมาให้เราปลูก เราก็ยังไม่รู้คุณคุณประโยชน์มันอย่างไร พอเรามาปลูกปั๊บมันก็ช่วยคุมดิน ความชุ่มชื้นในดินมันก็มีมีมากขึ้น เพราะยิ่งอากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ยใบต่างเหลียงนี่สำคัญมากเลย ถ้าปลูกแล้วบำรุงดีๆนะ มันจะหนา ความชุ่มชื้นในดินจะเยอะ หน้าดินจะไม่แห้ง แล้วต้นไม้ก็ ก็จะสมบูรณ์ขึ้นจะมีความสดชื่นมากขึ้นแต่ในสวนของเรานี่ เราปลูก พืชพันธุ์หลายหลายอย่าง มีทั้งพริกมะละกอ กล้วย แล้วก็ยังมีต้นทองหลาง ต้นทองหลางที่เราปลูกเนี่ยเพื่อที่จะมา ทำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็อย่างรากรากใบทองหลางเนี่ยมันเป็น มันเป็นปม มันสามารถ ตึงไนโตรเจนอากาศเข้ามาช่วยให้ต้นไม้เนี่ย เติบโตได้ดี จึงเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ ประหยัดปุ๋ย มันเป็นปุ๋ยธรรมชาติ
ทางด้านนายสุพัฒน์อ่อนคงเกษตรจังหวัดราชบุรีกล่าวว่าจากการลงพื้นที่ในครั้งนี้จะเห็นได้ว่าสวนมะพร้าวของคุณลุงจิตรพลจะมีความแตกต่างจากสวนที่อื่นทางด้านการบริหารจัดการภายในสวนอย่างเป็นระบบโดยมีการปลูกพืชหมุนเวียนแบบผสมผสานไว้ตามร่องสวนเพื่อนำมาใช้เป็นวัตถุดิบในการทำสารชีวภัณฑ์เพื่อใช้ภายในสวนที่มีความปลอดภัยสูงไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมการเลี้ยงชันโรงในการช่วยผสมเกสรของมะพร้าวตลอดจนให้สารบำรุงการรดน้ำอย่างสม่ำเสมอเพื่อควบคุมความชื้นทำให้บรรยากาศภายในสวนมีแต่ความร่มรื่นเย็นสบายอันจะส่งผลทำให้มะพร้าวมีความเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีถือเป็นการประสานห่วงโซ่อาหารแบบลงตัวส่งผลทำให้มะพร้าวน้ำหอมที่นี่มีผลดกในปริมาณ ยี่สิบถึงสามสิบสอง ลูกต่อทลายซึ่งบางต้นต้องใช้ไม้ค้ำและที่สำคัญให้ผลผลิตอย่างสม่ำเสมอปราศจากวิกฤตมะพร้าวขาดคอซึ่งถือเป็นต้นแบบและเป็นตัวอย่างในการประหยัดพันธุ์และเผยแพร่องค์ความรู้ดีๆให้กับเกษตรกรที่ปลูกมะพร้าวได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้และนำไปปรับใช้ภายในสวนของตนเองเพื่อสร้างความมั่นคงและยั่งยืนให้แก่อาชีพเกษตรกร
ครับที่นี่ก็เป็นสวนของลุงจิตรพลนะครับซึ่งอยู่ที่ หมู่ที่สี่ตำบลประสาทสิทธิ์อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนะครับซึ่งสวนที่นี่นะครับได้มีการดูแลจัดการนะครับเป็นอย่างดีซึ่งเป้าหมายสำคัญคือทำยังไงมะพร้าวนะครับมีผลดกแล้วออกสม่ำเสมอทั้งปีนะครับซึ่งเท่าที่ได้มา เยี่ยมเยียนและพูดคุยกับกับคุณลุงจิตรพลนะครับก็ปรากฏว่า คุณลุงก็ได้ดูแลนะครับตั้งแต่เรื่องของคัดเลือกสายพันธุ์มะพร้าวนะครับที่มีลักษณะ ดกนะครับน้ำหอมแล้วก็หวานเป็นที่ต้องการของตลาด โดยมีการดูแลรักษาตั้งแต่เรื่องการปรับปรุงบำรุงดินนะครับให้มีความอุดมสมบูรณ์ตั้งแต่เรื่องของการนำใบต่างเหรียญนะครับมาปลูกเพื่อควบคุมความชื้นแล้วก็ ลดการระเหยของน้ำทำให้รากมะพร้าวน้ำหอมนะครับมีการเจริญเติบโตที่ดีแล้วก็สามารถ ดูด สารอาหารนะครับที่ได้ เพิ่มเติมลงไปในดินรวมรวมไปถึงสารอาหารที่มีอยู่ในในทางธรรมชาตินะครับนอกจากนี้นะครับคุณลุงได้ใช้สารชีวภัณฑ์ต่างๆอย่างเช่นใช้นมปลานะครับไข่นะครับและรวมไปถึงการใช้ วัสดุต่างๆที่มาจากพืชอย่างเช่นหยวกกล้วยปลีกล้วยหรือผลไม้ที่มี รสชาติต่างๆเพื่อนำมาใช้ในการปรับปรุงเรื่องคุณภาพของการติดดอกก็ดีการที่จะยืดให้มะพร้าวดกก็ดีนะครับและรวมไปถึงการป้องกันกำจัดศัตรูพืชนะครับที่สำคัญก็คืออย่างเช่นหนอนหัวดำหรือแมลงดำหนามนะครับคุณลุงก็มีการปล่อยแตนเบียนบลากอนนะครับรวมไปถึงมีการ ทำสารชีวภัณฑ์ไว้ใช้เองจากเชื้อ บี ที หรือว่าบิวเรียในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชต่างๆนะครับ การที่มะพร้าวดกนะครับเท่าที่เท่าที่พูดคุยก็สืบเนื่องจากคุณลุงได้มีการเลี้ยงชันโรงนะครับซึ่งช่วยผสมเกสรทำให้มะพร้าวมีการผสมเกสรอย่างอย่างดีนะครับส่งผลให้แต่ละตะลายเนี่ยดกนะครับเท่าที่ดูเนี่ยเกินยี่สิบผลต่อตะลาย และที่สำคัญคือการให้น้ำนะครับมีการให้น้ำอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ทุกวันเพื่อควบคุมความชื้นนะครับในสวนมะพร้าวซึ่งเท่าที่นั่งเรือเยี่ยมชมสวนนะครับจะเห็นว่ามีอุณหภูมิต่ำเย็นนะครับนั่งสบายอันนั้นแสดงว่าทำให้มะพร้าวนะครับสามารถเจริญเติบโตได้ดีและที่สำคัญกว่าอย่างอื่นก็คือลุงก็ไม่ได้ปลูกมะพร้าวอย่างเดียวนะครับมีการปลูกพืชแซมหลายชนิดบางชนิดก็นำมาใช้ในการทำสารต่างๆในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชนะครับอย่างเช่นตองหลางแล้วก็ที่สามารถเสริมรายได้ด้วยก็อย่างเช่นกล้วยนะครับหรือว่ามะละกอหรือพริกอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งถือว่าสวนนี้มีความ แตกต่างจากสวนพี่น้องเกษตรกรรายอื่นนะครับซึ่งส่งผลสุดท้ายก็คือทำให้มะพร้าวสวนนี้นะครับมีผลดกแล้วก็ออกดอกสม่ำเสมอแทบจะบอกว่าไม่ขาดคอนะครับมีบ้างก็เป็นส่วนเล็กน้อย ก็ถือว่าเป็นต้นแบบแล้วก็เป็นตัวอย่างที่สามารถนำไปเผยแพร่แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกมะพร้าวนะครับได้มาดูแลสวนแล้วก็เข้ามาศึกษาดูงานได้แล้วที่นี่นะครับก็แถมไปนิดนึงคุณลุงก็มีใบต่างเหรียญนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับที่ คุณลุงจิตจิตพลนะครับที่หมู่ที่สี่ตำบลประสาทสิทธิ์อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีครับขอบพระคุณครับ
และนี่คือสวนมะพร้าวน้ำหอมตัวอย่างที่เป็นความสำเร็จจากการฟื้นฟูด้วยวิถีเกษตรอินทรีย์เพื่อสร้างความมั่นคงให้แก่เกษตรกรในระยะยาวโดยทางสำนักงานเกษตรจังหวัดราชบุรีอยากแนะนำให้เกษตรกรชาวสวนมะพร้าวได้เข้ามาเรียนรู้และนำไปเป็นแบบอย่างในการเพิ่มผลผลิตอย่างยั่งยืนปลอดภัยและส่งผลดีต่อครอบครัวของเกษตรกรและต่อการดำรงชีวิตของชุมชนและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนโดยผู้สนใจญาติต่างเหรียญค่ะหรือสนใจที่จะเดินทางมาศึกษาดูงานสามารถติดต่อทางสวนได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด สอง สี่ สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า จินตนาบุรศมี ทีมข่าว Rctv รายงาน